มาดูวิธีการใส่ปุ๋ยแบบ อาศัยเทคนิคครับเครื่องทุ่นแรง นี่นะครับไม่ต้องกำหวานครับ นี่คือ ภูมิปัญญา สร้างขึ้นเองครับ โอ้นู่นเลยสุดบ่อเลยนะ ก็ต้องทำเป็นแบบนี้นะแบบกลิ้งนะ แบบรถกลิ้งอะรถเข็นเลยอะ นี่แบบนี้ดีกว่านะ อันนี้มันหยอดเฉพาะหลุมไง อยากได้หลุมไหนก็หยอดเอา
ให้มันลงเบ้า
ให้มันพอดี อันนี้เราต้อง control ด้วยมือครับ manual ครับ manual